สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะ วันนี้เราพามากินอะไรคะ
หัวหมูเอ้ยหน้ากากหมูพะโล้
นี่วันนี้
เยยเยยเยย
มาทุกคนเรารีบกินนะ <laughs> ใช้เวลาต้องทำเวลา
ทำเวลาเธอจะเอาส่วนไหนก่อนจ้า
อยากกินหู
โอ้ยอยากกินหูเต
มีน้ำจิ้มรสเด็ดด้วย
เอาผมออกไง
อันนี้หมดเลยยัง
หมดแล้วค่ะ
นี่ดิเต
ในสำนัก
แล้วก็มีผักกาดกรอบวันนี้ผักมีไม่เยอะต่างๆ
วันนี้หั่นสดๆแบบเรียลไทม์
ต่างๆโอ้ยเนี่ยพามาแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยนั่งลงไม่ต้องไปเขาสิกัดเอาเด็ตัวน้อยเนี่ย
ดูกระดูกอ่อน คำใหญ่ๆไปเลย
หิวเลิกงานมา
เอา เลิกงานมาก็ได้กินโลดชิละ
แม่นบอก
เออ โอ้
ปะโท
มีสองชิ้น ดึงออกก็ได้ค่ะ
มาเขาให้อย่างนี้เราก็กินอย่างนี้นะคะ
อีดิเตะ
อุ้ยน้ำจิ้มข้นๆเลยอ่ะ
จะซิมแบบว่ามีน้ำจิ้ม
อืม
สับ
ต่างๆ ต่างๆต่างๆ
<laughs> อุ้ยเขาได้ตั้ง3ตัว
เฮ้ย ไอ้ตัง เฮ้ย วุ่นวาย
ไม่ต้องมาเลยนะ ก็ไปรับมาอยู่ดี
แซ่บว่ะ
เข้ากัน
เปื่อยๆเนาะต้มเปื่อยๆเลย
บอกเปื่อยแห้งไปเลยหรอ
เปื่อยด้วยเนี่ย
ก็ดีป่ะ หรือว่าอันเปื่อยผัวเลยจังไร
พอเดี๋ยว
คอมเมนต์นะ วันนี้ รถแสดงฝีมือเด้อเห็นไปอยู่
ไปทำงาน ก็ต้องช่วยกันทำมาหากินอย่างนี้แหละ
มันก็ไม่ได้ว่า
จิ้มน้ำจิ้มหรือยัง
ทำได้หมดเลยเขาให้บอกจริงแล้ว อีหยอด สับ เราเล่น
หมูหายไปข้างนึง ไอ้จิ้มเนี่ย
ยื่น
กับปรุงแป้ง แม่นบอก
แคมปาก
เอางั้นแหละ
เดี๋ยว
คนจะกินยังจะบอกว่าเดียวอยู่
เอา เดี๋ยวหั่นก่อน
เอา
ก็กินผักว่ะ
เขาสิกินจังสั้นแหมเอาก็บอกว่าจะกินจะกิน
เอาบ่ ขอโทษค่ะ
โอ้ย เนี่ยคนจะกินบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกินก็บอกว่าเดี๋ยว
นึกว่าจะกินตอนน้อยเนาะก็ไม่เคยเห็นกินตอนใหญ่
โอ้ยเนาะ
ไปเถียงกันที่กินมาเสีย
ต้องกินเรื่องใหญ่ ต่างๆ โอ้ยวุ่นวาย ตอนมาก็ไม่รู้เลยมัน ทิ้งขว้าง
ตังมานี่ตังมานี่ มามา
อยากจะน้ำหมา
มามา มานี่เร็ว ตัง กลับมาเขา ตีมาเลยบอก พูดไม่ฟัง
มานี่บอกให้มาแล้วโอ้ยน้ำลายหยด ไปหาพ่อมึงเลยนะตังนะ ทำไมดื้ออย่างนี้ฮะ ถ้ามาแล้วเป็นแบบนี้ไม่ต้องมาเลย
พูดไม่ฟัง
เบิดมือ
ไปถึง อืม
ผักเป็นไปผักอีกบ้า
เอามังได้อีก ตรงนี้บ่ ทำบ่แม่นแบบ วางดีๆเนาะก็สิสับชับชับชับ เขียวกึดๆเลย กินที่บ้านได้ไหม บ้านข้างหลัง
บ้านเขาเลยบ้านเขา คนถามว่ากินอยู่ไซเนาะครับ กินอยู่บางพี่จ้ะ
อ๋อ มีอยู่ใส่น้อยเต็
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ
เราบ่ห้าวกินหยังก็เหม็นไม่ได้
หมดแล้วนี่
บ่
อันนี้อร่อย
ขออนุญาตบาดคำ บ่ถึง
เราก็กินจ้ะ
ตอนนั้นนึงค่ะก็คือตาเงาทำยังไงไปเลย
แซ่บ อันนี้ซื้อมาไว้ตั้งแต่ เดือนที่แล้วบอก
ต้นไปแล้ว
เอามาฟิตไว้ไหม
ปรุงเลยลูก มาเขาคือไปใหญ่ เขายกขึ้น กระดูกอ่อนติดนิดนึง ตอนไหนสี่มา
หมดแล้วเต็ม
หมูอร่อยมาเขาที่ให้ค่ะ
หายไปสองหู กี่บาทวะเนี่ย เราซื้อมากี่บาทวะ
300 กว่าบาท
ถึงโลไหม
โอ้สองรูปแล้ว
ขายเด้อ
ตังแล้ว ตังแล้วแม่ตีตังเลย แม่มันกินมาแสบจากว่า ข้าพะวงแต่ละมึง
อืม
ต้องยำกระดูก
มาถึงแล้วนะ มีการกลับไปรับมาอีก ลูกก็ต้องเลี้ยงคลิปก็ต้องใช้
งานก็ต้องทำ นั่งมอง ทำยังไง
แสงมันมืดไหมเนี่ย
ก็หรอกมั้ง
จะไปดูก่อน มาพี่น้อง แซ่บ
เปื่อยกำลังดี
อืม
ได้ปะ
เริ่มเรียนละ
ผม แม่ก็ปิดคลิปวะคลิปหน่อยไป ไปจ้ะพี่น้องมื้อนี้อิ่มแล้วหัวหมูกินแต่หู
กินหลายไปหลายเลี่ยน จางๆจางๆเอาให้กินก่อน
ต่างๆมานี่ สำหรับมื้อนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราในเด้อจ้า บ๊ายบาย